เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะ บอกเลยว่าตัวละครที่ผมได้เล่นในวันนี้เนี่ยคือวูคองนะ และเป็นวูคองที่ถูก buff มาด้วย น่าจะ buff ทางด้านของ skill สองให้ cooldown ลดลงนะ เท่าไหร่เอ่ย โอ้ สี่จุดแปด วิ ถือว่าดีมากเลยครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนน่าจะเยอะน่าดูเลยแล้วจังหวะนี้ครับ รอเทลเขาตีนะ โอเค ปึ๊บ ตีคลิปแล้วก็ถอยครับ เอาเงินนะ จังหวะนี้จะเล่นได้หรือเปล่า บอกเลยว่ามีกลัวอยู่นะครับ ถ้าเขาออกมาจากระยะเมื่อไหร่นั้น ถอยดีกว่า เอาเงินดีกว่า เงินคุ้มกว่าดูป่าฝั่งตรงข้ามครับว่าจะเป็นตัวอะไรบอกเลยว่าเป็นนาคอสครับ โอเค ตอนนี้ทางด้านของคิกซี่ได้เสีย flicker ไปแล้วนะ ซึ่งนาคอสยังไงก็ไล่ตามทันแน่นอนครับ จังหวะนี้เราต้องจูครับ นาคอสกด skill แล้วไม่เขา slow โอ้เยอะจังเลยอืม ผมพอจะรู้แล้วทำไมเขาออกไอ้ลด cooldown มา
An ally has been defeated.
เอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเลย โอเค เมื่อกี้เป็นการประมาทนะ อุ้ย ถือว่าคีเยอะอยู่นะ โอ้โห ผมว่าในตอนนี้ทีมฝั่งเรานี่โดนกดดันอย่างหนักเลยนะ สิ่งที่เราไม่ควรทำตอนนี้ก็คือไปบวกนะ สั่งเพื่อนถอยดีกว่า โอเคครับ ซาต้าไม่ถอยไม่เป็นไรนะ โอเค ไล่นาคอสไป บอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี แบบเหมือนเมื่อก่อนนะ ฝีมือก็จะตกตกเออ ผมยังไม่ได้แดงสักตัวเลยนี่หว่า ผมต้องเอาแดงก่อนนะทุกคนโอเค แล้วก็เอารองเท้าเพื่อให้ไปเติมไฟไวๆครับ หลังจากนั้นก็ถุงมือเลย อุ้ย คีสองรอบเลยเหรอ ใครเอามังกรให้ผมเนี่ย ขอบคุณมาก โอเค จังหวะนี้ก็ดูของไปพลางๆนะ นาคอสเงินต่างจากเราตั้งสองร้อยเลย แต่ว่าจังหวะนี้ครับ นาคอสบัฟฟ้าโล่งเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราได้บัฟฟ้าของเขามาแล้วเราก็ถอยเลยนะ ถือว่าเป็นเอาเป็นการเอาคืนที่เมื่อกี้เขามาฆ่าเรานะครับ โอเค จังหวะนี้เอมิลี่มาเราต้องถอยครับ เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ รีบตัดเลยครับ นาคอสเป็นตัวที่ว่องไวมาก มี skill mobility สูงนะ จังหวะนี้ด้านบนครับ ขอสั่งเพื่อนถอยก่อน วูคองเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะต้นเกมจะต้อง ถอย ต้นเกมมันจะกากมากเลยครับ เพราะว่าเขาต้องการของที่จะมา ทุบฝั่งตรงข้ามให้ตายนะครับ จังหวะนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเคลียร์ creep นะครับ โอเค อานาคอส ยังไง จะวัดไหม จังหวะนี้แก๊กดึงครับ อืม ดึงแม่นด้วย หลบยอนโดนแก๊กครับ โอ้โห และจังหวะนี้ครับ ลืมสับของเป็นมิสเตอร์สแตบบี้ครับ งั้นสิ่งที่ควรเอาตอนนี้ก็คือรองเท้าอันนี้ครับ รองเท้ารถก่อนนะ ซาต้าตอนนี้ยังไงก็ฆ่ายอนได้อ่ะฮะ หึ
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบบวกกันนะ แต่เลน fighter ดูเหมือนจะโดนนะครับ แต่ว่าซาต้าก็ไปกันแล้วนะ จังหวะนี้เห็นนาคอสไปเอา object นะ เราก็อย่ารีรอครับ ไปเอาบ้างนะ เรียบร้อยได้กลับคืนมา โอเค ดึงสิ เออ เนี่ยแหละ โดนไป เทลซอยไปครับ ส่วนเราก็ถอยนะ เพราะว่ายังไงเราก็เอาแก๊กไม่ได้ กลับไปฟาร์มของเราดีกว่า ให้เงินมันเขาเรียกว่าอะไร เกิดเกิดหน่อย ต่อไปเอาดาบคีชิ้นใหญ่ครับ มันจะเพิ่มอัตราคีแล้วก็ความแรงคีนะ บอกเลยว่าคุ้มมาก จังหวะนี้คิกซี่ ลางสังหรณ์น่าจะดีนะ เพราะว่าผมแบบ แอบเขาเรียกว่าอะไรอะ ในพุ่มให้แบบมิดชิดที่สุดเลยนะเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคครับ จังหวะนี้ครับ ตุยครับ มาอะไรครับ เอ้ย มันจะเสียลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย จังหวะนี้อย่าไล่ตามคิกซี่ครับ
Enemy onslaught.
ให้เอายอนครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้โห
Double kill. Enemy triple kill. An ally has been defeated.
เฮ้ย ซาต้าครับ จังหวะนี้ปินห้าสแต็กแล้วเข้าไปเก็บแก๊กครับ โอ้โห บอกเลยว่า ซาต้าเขาแบกนะ แต่ว่าเขา น่าจะหาเงินไม่เก่ง ตอนนี้ดูเหมือนล่างกำลังโดนครับ โอเค บีแจนไปกันด้วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่จังหวะนี้ครับ ถ้าเราไม่ โอ้โห ขอฟ้าหน่อย บอกให้บีแจนถอยนะ ถ้าเขาไม่ถอยเมื่อกี้เขาโดนลุมตายแน่ นาคอส ก็ดูเหมือนว่าของจะเกิดหรือยัง เดี๋ยว ทำไมของเขาเกิดช้ากว่าผมมาทุกคน น่าจะไม่ได้ฟาร์มมั้ง โอเคไม่เป็นไร แบบนั้นอะไรดีละ โอเค จังหวะนี้ครับ ทิ้ง dark ดีกว่านะ
An ally has been
แล้วเรามาเอาตัวอะไรตัวแทงวะเนี่ย
defeated. Double kill.
อ่า ตอนนี้เทลโดนครับ
Ally has been defeated.
โอ้โห
Your team has destroyed a
จังหวะนี้ครับ ขออยู่ข้างๆเฮเลนก่อน ขอนี้ก่อน ฟาร์มก่อนนะ โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วเอา listing ครับ listing เสร็จแล้วเราก็ไปบนนะ โอ้โห ใครโดนวะ เฮเลนครับ ตัวสำคัญด้วยตัว support เราเลย
An ally has been defeated.
จังหวะนี้นะ ยอนเขามาเคลียร์ creep โอเค บอกเลยว่าในตอน ในตอนนี้เนี่ย โดนลุมครับ แต่ว่าเก็บนาคอสมาได้นะ
Been defeated.
โอ้โห
Enemy has been defeated.
บอกเลยว่าอันนี้เป็นการมาเล่นวูคองในแบบ วูคองปรับใหม่นะ บอกเลยว่าก็โกงอยู่นะ โกงตรงที่ว่าต้นเกมเนี่ยมันฟาร์มไวนะครับ เพราะว่าเขาปรับ cooldown มาแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรดีเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แต่ว่า key หลักของวูคองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นของเลยนะครับ ของเนี่ยจะเป็น key หลักของวูคองเลย เอาจังหวะนี้ครับ มาตี object นะให้เพื่อนๆ โอ้โห เปิด map ให้เขา เปิดสกว้างเลย
Been defeated. An ally
จังหวะนี้
defeated.
วัดใจครับ ทันไหม โอเค ทันด้วย ทันครับ ถือว่าดีเลย ปึ๊บ ตุ้ม เรียบร้อย
You have defeated
ถอยครับ
enemy. Enemy double kill.
จังหวะนี้ โอ้ บัฟฟ้า บัฟฟ้าโดนไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราต้องเคลียร์คลิปด้านบนให้ได้ก่อน กลางปล่อยให้เพื่อนเขาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกลับบ้านไปนี้นะ โอเค ยังไงตอนนี้เขาก็มาบนไม่ทันอยู่ดีนะ บนแตกเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ต่อไปเราก็ไปล่างต่อครับ ปึ๊บ จังหวะนี้กดอันตีใส่เอมิลี่เลยโคตรเกรียน <laughs> ไม่ต้องรอคอมโบหนึ่งสองเลย
Enemy. Your team has destroyed a tower. An
โอเค จังหวะนี้แหละ
defeated.
บัฟฟ้านาคอสครับ ต้องเป็นของเรา โอเค บอกเลยว่าตอนนี้ครับเกมเรา ถ้าดูจากสกอร์ก็เราไม่นำแต่ว่าถ้าดูจากเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะ การเงินนี่เรานำสุดๆเลย โอ้ยผมไม่ได้เล่น อาร์ วี นานก็ อันนี้นะ คำศัพท์ อาร์ วี ก็เกือบลืมหมดละ โอ้พันนิกก็ลาดไม่ค่อยจะทันนะ โอ้โห ไม่ได้เล่น อาร์ วี นาน อ่าฮันแน่ แก๊กเสีย skill สองแล้วนะครับ เป็น skill key หลักเลย
An ally has been defeated.
แต่ว่าในตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมควรทำเนี่ยก็คือจุกนะ โอเค จุก จุก โอ้โห ออกมา สู้สุดใจเลย โอ้โห
Enemy double kill. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Aced.
จบ เฮ้ย แน่ใจเหรอ ซาต้ายังเหลืออยู่ อันนี้เหตุผลที่เขาท้อก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เขา น่าจะสิ้นหวังจริงๆนะ ยังไม่จบหรอก
Your tower has been destroyed.
เออ ซาต้ายังอยู่ อ้าวเหี้ย
Enemy ultimate.
<laughs> เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ หายไปแล้ว นี่ไง เก็บไปหนึ่งตัว
Shut down.
มาสิ มาสิ เออ เนี่ยแหละ
Has been defeated.
แล้วก็ไปกันล่างครับ เดี๋ยวล่างแตกนะ นาคอสแยกดันนะครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้ นายก็ท้อง่ายเกินในคนเมื่อกี้ มามา รวมตัวเอา dark ครับ ฝั่งมันเสียตัว damage ไปตั้งสองตัวเลยนะ จังหวะนี้เราเอา dark ได้นะ สั่งรวมกลุ่มครับ บอกเลยว่านาคอสถึงจะมาทันหรือไม่ทันยังไงก็ โอ้โห โดนดึง
Enemy ultimate. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
แก๊กดึงว่ะขอโทษ
Enemy triple kill.
โอ้โห
Enemy quad kill.
โอ้โห กลายเป็นไฟล์นี้ครับ ผมโดนดึงทำให้ ทุก เดี๋ยว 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 ซาต้ามึงบินทำไมเนี่ย
Enemy mega kill.
เดี๋ยวซาต้าบินทำไมเนี่ย โอ้โห เกือบหนึ่งโหลครับ ซาต้า อืม เรียบร้อย แพ้ไปเลย จี จี เป็นไง ซาต้าเขาบินเพื่ออะไรครับเมื่อกี้ ผมงงมากเลย แทนที่เขาจะเคลียร์ creep นะ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้เป็น rank Diamond นะ เขาน่าจะไม่รู้รูปเกม ไม่รู้พวกแบบนี้ อ้า ผม เอ็ม วี พี ด้วย โห ไหนขอดูแบบ สกอร์ซาต้าใหม่ซิเมื่อกี้ ไหน เอา report ด้วย โอ้โห เกือบหนึ่งโหลนะ โอ้โห เฮเลน อันนี้ก็ เขาทำหน้าที่ดีนะ แต่ว่าผมจะลองอันนี้ ทดสอบไอการ report ว่ามันจะ bug เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า แต่ว่าย้อนฝั่งตรงข้ามเล่นดีนะครับเนี่ย เออ น่าจะเป็นสเมิร์ฟ ผมก็เป็นสเมิร์ฟ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ